กลับสวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะคะ เป็นจังไหนนะคะ สบายดีกันบอสาวแอลก็สบายดีอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ สาวแอลดีใจแฮงค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวแอลเฮงนะคะ พี่น้องค่ะ อ่าแนวทางที่สาวแอลวางให้พี่น้องปองไปได้ชมกันนะคะ มันเข้านะคะ พี่น้องค่ะ สถิติที่สาวแอลเฮ็ดย้อนหลังไว้หลายๆงวดนะคะ พี่น้องค่ะแต่บ่ได้เอามาเปิดเผยนะคะบ่ได้เอามาแบ่งปัน ที่แบ่งปันน้องได้ชมนะคะงวดนี้เป็นงวดแรกที่สาวแอลเอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้ชมได้ติดตามกันนะคะ พี่น้องค่ะ ที่สถิติย้อนหลังคือเขาซุงวดนะคะ พี่น้องค่ะ บนล่างเคยมาคู่นะคะ พี่น้องค่ะ ไม่บนก็ลงล่างนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวแอลจะให้เบิ่งนะคะ ว่าสาวแอลวางตัวใดแน่นะคะ พี่น้องจ๋า ดีใจแฮงค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะพี่น้องค่ะสาวแอลเน้นย้ำให้ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า ห้า เจ็ด ห้า แปดนะคะ ตัวรองสิเป็นเจ็ดแปดนะคะห้าเจ็ดคือตรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าอุ้ยดีใจแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะพี่น้องค่ะ อันนี้สาวแอลวาง ให้งวดแรกนะคะ เป็นแนวทางสูตรที่สาวแอลเฮ็ดเอาเลขกำลังวันมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้ชมกันนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือเลขกำลังวันที่สาวแอลเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้สาวแอลกับมีสุข น้ำใบนี้นะคะ ดีใจแฮงพี่น้องจ๋า งวดหน้านะคะ พี่น้องค่ะสาวแอลกสิ นำแนวทางมาให้พี่ให้น้องปองไปสุขุสุคนนะคะ ได้ชมได้ติดตามนะคะ ได้เอาไปคิดพิจารณานะคะ พี่น้องจ๋ามักกะซื้อบ่มักกะบ่ซื้อนะคะ พี่น้องปองไป กะ อาสาวแอลอยากบอกว่า อยากให้พี่ให้น้องได้ชมได้ติดตามนะคะ คลิปที่สาวแอลลงนะคะสาวแอล อ่าอาจสิบ่ได้ลงคลิปหวยทุกคลิปนะคะ พี่น้องคะก็คือ มันสิมีมือที่สาวแอล เฮ็ดสูตรขึ้นมาแล้วก็สิเอามาวางไว้นะคะ เอามาวางให้พี่น้องปองไปได้ชมเบิ่งซะก่อนนะคะ แต่สาวแอลยังสิบ่ได้สรุปนะคะ พี่น้องปองไปจ้าคือใกล้ๆมือสาวแอลก็สิมาสรุปนะคะ พี่น้อง เพราะว่าสิ สิให้เร็วหลายกะ มันก็บ่ดีปานใดเนาะพี่น้องจ๋า คันสาวแอลให้เร็วอุ้ยให้มื้ออื่นนี่ก็ได้ค่ะ พี่น้องคันสาวแอลสิให้นะให้มื้ออื่นนี่ก็ได้ แต่ว่าคันสาวแอลให้พี่น้องปองไปเร็วนะคะ พี่น้องปองไปก็สิบ่กดเข้ามาเบิ่งสาวแอลเด้บัดนี้สิได้เลขแล้วสิไปอลาดบ่ได้เด้ค่ะ พี่น้องปองไปจ๋าคันพี่น้องปองไปนะคะ อยากมีโชคนะคะ สาวแอลสินำ สูตรเลขกำลังวันนะคะ มาสู่พี่สู่น้องได้ชม ได้พิจารณานะคะ พี่น้องขาสาวแอลสิมาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งได้ชมสู่งวดนะคะ พี่น้องขา อยากให้พี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนนะคะ กดถึกใจสาวแอลในเด้อ เอาสาวแอลให้เลขถืกเด้งวดนี่งวดแรกนะคะ ที่สาวแอลวางไว้นะคะ กดถึกใจสาวแอลแน่ กดแชร์ให้สาวแอลในเด้อจ้า ที่สำคัญนะคะพี่น้องค่ะกดติดตามให้สาวแอลในเด้อสาวแอลเห็นมีคนติดตามในหน่อยนึงน้อยอีหลีเพราะว่าสาวแอลหาก็เปิดช่องใหม่นะคะพี่น้องค่ะคนติดตามก็น้อยเนาะอยากให้พี่น้องปองไปสุขุสุคนนะคะกดติดตามสาวแอ้วมหาเฮงด้วยนะคะที่สำคัญนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของสาวแอลนะคะว่าสาวแอลสิมาวาง มาวาง หวยแนวทางหวยนะคะแต่ละงวดนะคะมือใดนะคะแล้วสิมาสรุปหวยให้มือใดนะคะพี่น้องคะคันบ่กดติดตามไว้เอาบ่เห็นบ่เห็นช่องสาวแอลเด้อช่องสาวแอลก็สิบ่เตือนพี่บ่เตือนน้องคันกดติดตามไว้ กับกดกระดิ่งไว้นะคะก็สิเป็นการแจ้งเตือนสาวแอลมาแล้วฟ้าวเข้ามาเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดถูกใจสาวแอลพร้อมนะคะพี่น้องค่ะสุดท้ายนี้นะคะสาวแอลก็ขอบคุณนะคะพี่ๆที่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปสาวแอลที่สาวแอลวางไว้นะคะพี่น้องค่ะ สาวแอลสิเอา เอาเลขมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะอ่าสาวแอลก็สิคัดสิเจาะ คิดว่าตัวใดมันสิออกมันสิโศกมันสิหมานพี่น้องปองไปสุขุสุคนสิรวยสิเฮงไปนำกันสาวแอลก็สิ เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณพี่น้องปองไปสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวแอลนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ